สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ ในบรรยากาศตอนเช้า ในวันที่อ่าสิบสามนะคะ มื้อนี้ก็สิพาไปคือเก่าหั่นล่ะ พาไปเบิ่งอ่าล้อมรอบโดมมาบรรยากาศตอนเช้ามีอิหยังแหน่นะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ ตื่นแล้วพี่น้องตื่นแล้ว ตอนนี้ก็โมงกว่าๆนี่ล่ะนะคะ ได้ยินเสียงนกฮ้องจิบจิบแจ๊บแจ๊บโอ้ยสิมันบรรยากาศดีมื้อนี้ตื่นแต่เช้าอยู่มื้อนี้พี่น้อง ตื่นแต่เช้าเพื่อว่า สิได้มาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งความเคลื่อนไหวต่างๆแต่ละมื้อนะคะ แม่ติ๋มก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังไม่ไปไหน อย่าฟ้าวอิ่มฟ้าวนายเด้อเพิ่นว่าถ่ายหยังก็เบิ่งว่าซั่น ถ่ายล้อรถก็เบิ่งคือเก่าว่าซั่นโอ้ย ดีหลายดีหลาย ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน ที่ให้กำลังใจแม่มาในการเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เสียงไม่มอย เสียงเจ้าเจ้ามาอีกแล้ว อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวนาย คันออกไปทางนอกก็ถ่ายทางนอกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แต่ว่ามื้อคืนนี่ไป ไปตลาด ต้นตาลอยู่อั่นขอนแก่นแม่พี่น้อง ไปกับลูกเป่าเป่าแล้วก็ไปกับอั่น ลูกตูสายใย ไปย่างตลาดนำกัน ว่าสิถ่ายก็เขาเจ้าก็เปิดเพลงเนาะมันก็ คันสมมุติว่าเปิดเพลงเราก็ เราก็ลบเสียงออกบ่เป็นนั่นนะบ่ทันได้หัดเฮ็ด ลูกเข็มเพิ่นก็ว่า ผมสิบอกดอกว่าซั้นหั้นบ่ทันได้ถามลูกเบิ่งว่าลบเสียงแบบใด ก็เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศ ในการไปตลาด ไปเลาะ ไปเลาะซื้อเสื้อผ้าซื้อเสื้อกันหนาว <laughs> อยู่แต่ห้องหลายก็ อยากไปเลาะเนาะ มันบ่ได้ไปไสหลายก็ได้ มันก็เลยเป็นเบื่อเบื่อ ก็เลยออกไปกินข้าว ไปกับเป่าเป่าหั้นล่ะ ประมาณมากลับมาเมื่อคืนนี่ก็ประมาณจัก ห้าทุ่มกว่าเกือบหกทุ่มพู้นล่ะวะ เมื่อคืนนี่ก็ได้ ว่าสิตื่นเอาบรรยากาศเป็นหมอก ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมันตื่นบ่ทัน <laughs> นอนดึกจักหน่อยก็เลยตื่นสายมื้อนี้ มื้อนี้ก็ <coughs> คือเก่าคือเก่าพี่น้อง เป็นบรรยากาศทุ่งนาเนาะ พี่น้องหม้องทางข้างนี่เพิ่นก็สิถมว่าซั้น ก็สิถมไปเรื่อยแต่ว่างานลำก็สิออกอะเนาะ ก็เปิดวงวันที่ยี่สิบห้าอยู่บ้านโนนตะแบงเด้อพี่น้องเด้อ confirm แล้วเรียบร้อยแล้ว เปิดวงอยู่อั่น บ้านอั่น หมอลำลูกบอยศิริชัย ลูกบอยศิริชัยเพิ่นก็เคยมาอยู่อั่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่น มาเป็นน้องฮักบอสโจโอ้ยหลายปีแล้วได้ยินเพิ่นว่า เป็นหมอลำที่เก่งมากนะคะ ลูกบอยก็ได้เก่งมากคัก มีความสามารถ ทั้งสุ้มเสียงทั้งหน้าตา โอ้ยจะเป็นอ่อนซ่อนหมอลำใจเกินร้อยลูกบอยศิริชัย แล้วก็ ทีมงานสาวน้อยเฮาก็สิไปเปิดวงอยู่บ้านโนนสะแบงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหากว่าพี่น้องบ่ว่างก็ซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งในกลุ่มก็ได้ ก็ได้เบิ่งคือเก่า ถ้าหากว่าพี่น้องว่างหรือว่ามาได้เพราะว่า สงสัยจะเป็นวันอาทิตย์หรือเปล่า วันที่ยี่สิบห้า เป็นวันอาทิตย์ คันพี่น้องว่างก็มาสัมผัส อ่ามาถามข่าวถามข่าวมาเบิ่งหน้าเวที บรรยากาศเก่าๆสิกลับมาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าใจก็อยากให้มาพุ่นล่ะว่าโอ้ตื่นเต้น แม่ติ๋มก็ตื่นเต้นบักคักเด้ สิได้มาพบมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องในมื้อวันที่ยี่สิบห้า ก็สิได้เตรียมท่องก่อนร้องก่อนรำกันแล้ว ดีใจคัก นั่นคืออ่า วันที่ยี่สิบห้าจะเปิดวงแล้วนะคะ แม่ติ๋มกะ สิได้เริ่มท่องก่อนเต้ยแล้ว ส่วนมากก็สิ หัวหน้าเพิ่นก็บอกว่าอยากให้หัดทำนองลำเพลินหรือว่า เวลาเต้ยก็อยากให้เป็นลำเพลินให้ได้คู่คนว่าซั่น แม่ติ๋มก็สิ อ่าเฮ็ดตาม ตามที่หัวหน้าเพิ่นบอกเนาะ เพราะว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำ ทำนองลำเพลิน เป็นคณะแรกนะคะ ให้มันอยู่ในคงเส้นคงวาว่าซั่นเพิ่นว่า อยากให้ หัดลำเพลินไว้ อันนี้คือบรรยากาศรอบโดม แม่ก็บ่รู้ว่าแม่สิได้ขี่รถบัสคันใดเด้อพี่น้อง แต่ก็ไปรถบัสนั่นล่ะ ยามเรา ได้นอนเราก็สิได้นอน ก็สิสำบายเนาะ แล้วก็ในการเฮ็ดคลิป เวลาออกเดินสายก็สิได้แบบ ได้แบบ มีอรรถรสหลายอย่างเนาะ ไปลำบ้านนั้นบ้านนี้ก็สิถ่ายยามลงรถ ยามไปซื้อตำบักหุ่ง ยาม ไปหั้นไปนี่ก็สิได้ถ่ายบรรยากาศ ใหม่ๆ หลังจากที่ ได้ออกเดินสายแล้ว ก็สิเฮ็ดให้ อ่าแฟนคลับมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี ได้เบิ่ง บ่ซ้ำเก่า แม่ก็สิเฮ็ดให้มันดีที่สุดพู้นล่ะ แล้วก็เวลาหมุนกล้องเพิ่นก็บอกว่าอย่าอย่าหมุนเร็วหลาย มัน มันวินว่าซั่น โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ แม่ก็จะเฮ็ดให้มันดีที่สุดนะคะ อีพ่อแหลมก็บ่รู้ว่าเลาเมียบ้านบ่บุ บ่ทันได้เบิ่ง ได้ยินข่าวว่าแม่นุ่ยเพิ่น ปวดขา มื้อวานนี้ก็ไปหาหมอแม่นุ่ยก็ได้ แม่ติ๋มดีใจ ดีใจแล้วก็ภูมิใจ ที่ได้มาอาศัยอยู่ชายคา สาวน้อยเพชรบ้านแพง ของอีพ่อสงกรานต์เราแล้วก็ของบอสโจ ซ้อนุช แต่กี้ก็ คือสิแม่นบุญบ่ทันได้ฮอด จอดบ่ถึงเนาะจั่งบ่ได้มา สายนิ่งสายแนนบ่ทันได้ดึงมาเนาะ ถึงโอกาสแล้วแม่ติ๋มก็ได้มาอยู่ ตอนนี้ก็อายุสี่สิบแปดแล้วเด้พี่น้องคือสิแบบ จะทำหน้าที่ให้มันดีที่สุดนะคะ แล้วก็สิเฮ็ดคงเส้นคงวาให้มันเป็นสมกับเพิ่นเคารพนับถือเนาะ พี่น้อง ขอบคุณในทุกกำลังใจทุกๆคลิป ที่เบิ่งที่แยงแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาย้านแต่แม่บ่ได้เงินนะคะ เดี๋ยวแม่สิพาย่างเลาะไปทางทุ่งทางพู้น อันนี้คือสิแม่นอั่น บ่ทันได้ตื่นกันเนาะ จั่งอั่น อ้ายอาทิตย์เลาก็บ่รู้ว่ากลับหรือบ่กลับ แล้วก็ จานร้อย แต่ว่าอั่นคนเลี้ยงช้างก็บ่กลับโอ้บ่กลับหลายคนอยู่พี่น้องมื้อคืนเพิ่นก็เลี้ยงเนื้อย่างกัน แต่ว่าแม่ก็บ่ได้มากินดอกเพราะว่าออกไปเลาะ ตลาดออกไปกินข้างนอก โอ้ลูกเป่ากัน ซื้อหมูมาเป็นตัวเนาะหมู หมูหันน่ะแหมพี่น้อง แซ่บว่าซั่นมื้อวานนี่ก็ได้ แฮ่งบ่ได้กินโดนแล้ว <laughs> พอได้มากินก็โอ้ยหิว ข้าวเช้าก็เป็นข้าวแลงวานนี่ก็ได้ ก็เลยกินได้บ่หลายดอกกินข้าวกับตำบักหุ่งกับหมูหัน หมดข้าวเหนียวเป็นห่อเว้ยมื้อวานนี่จนสั่น หิวหลาย น้ำอันหม้องนี้ก็บุกบุกหลายแล้วเด้พี่น้องนี่ มีแต่ปลา มีแต่ปลามันก็ได้ ปลาพอซาแล้ว พุ่น เต็มอยู่ อากาศหนาวแล้วพี่น้องก็พากัน ดูแลรักษาสุขภาพแหน่เด้อ สาธุเด้ออย่าให้พ่อแม่พี่น้องเป็นหยังเด้อให้ อายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งคลิปแม่ติ๋ม ทุกๆคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้บ่ได้เข้ามาเบิ่งก็ให้อยู่ดีมีแรงคือเก่าหั่นล่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม ตอนนี้แม่ติ๋มก็อยากดันให้มันฮอดหมื่นเร็วๆคันได้ยินข่าวว่าฮอดหมื่นซับจะแม่นสิดีใจหลายเนาะพี่น้อง ก็เอาไปเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ต้องใจเย็นๆคือจั่งโทรศัพท์นี่ล่ะ โทรศัพท์หมู่เขาเฮ็ด ได้แตกวุ่นๆเจ้าของก็ เฮ็ดบ่ได้เข้าบ่ได้ จนบ่ได้ไปซื้อใหม่ ก็ก็ดีอยู่พี่น้องก็ พอได้มาเฮ็ดคลิปจริงๆก็เสียงตอบรับก็ดี มีกำลังใจใน ทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ แม่ติ๋มอ่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอาจจะตอบ อ่าคลิป อาจจะตอบคอมเมนต์เดียวแล้วก็แล้วไปเลยจั่งซี้เพราะว่า หาลางเทื่อเราก็ฟ้าวเฮ็ดคลิปต่อเนาะเราก็บ่มีเวลาเพราะว่า บ่ได้ตั้งต่อหน้าเดียวหาลางเทื่อก็เลยท่องก่อนลำไปท่องก่อนเต้ยไปจั่งซี้แหมพี่น้องต้องทำการบ้าน เอาเป็นว่า คลิปนี้ แม่ติ๋มตื่นแล้วเนาะ มาบอกเป็นคลิปแรก ในเช้านี้นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ